วันนี้ไปตลาดนัดมาค่ะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 จะเป็นวันตลาดนัดของจอมพระนะคะ ได้หอมค่ะ เป็นหอมแขกนะคะ ก็กระเทียมค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ ได้เครื่องครัวไปทำกับข้าวนะคะ วันนี้ได้เครื่องปรุง เครื่องครัว เรียกว่าสมุนไพรค่ะ หอมก็เป็นสมุนไพร กระเทียมก็เป็นสมุนไพรนะคะ สมุนไพรไทยค่ะ กินแล้วดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ หอมสวยๆค่ะ เราไม่ได้เอาเป็นกิโลนะคะ เราเอามาเป็นถุงละ 20 บาทค่ะ ซื้อมาถุงละ 20 20 ค่ะ ซื้อเยอะกินไม่ทันค่ะ ซื้อทีละหน่อยนะคะ เวลาหมดก็ซื้อใหม่ค่ะ